ไหนใครจับปลาได้ยกมือสิใครจับปลาได้
ไหนอะวินตักปลาเลย
อ่ะ โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
ได้ไหม
ทำ
อืม
ว่าตังเอก
ว่าเดินมาตรงนี้สิ เดินมาตรงนี้
เดินมางี้ เดินมา
หนูก็ได้
เดี๋ยวเปียก เดี๋ยวเปียก
อย่าโดน อย่าโดนกัน
ตกอีกแล้วมั้งวันเนี้ย
มืดตึ๊บมาแล้วหนูน่ะ
จะไปงานเบญจมาศไม่ได้ไปมั้งเนี่ย
อืม
ระวังเลื่อนนะ
ว้าอย่าลงไปนะ
แค่นั้นพอ
เดี๋ยวโบตัก
เอาเร็วๆตักตัก
อืม
ไหนนู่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 นตัวหนึ่งวะวินวินตักดินะนู่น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 เร็วเร็ว
เห็นไหมเห็นไหม จะขึ้นเหรอทำไมอ่ะ มานี่เดินมานี่เดินมานี่
กลัวกลัว
เดินมา
กลัวอะไรอ่ะ
ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว
เจ้าของขึ้นเป็นหยังวะนี่
มีว่า
ไม่ต้องกลัว
วินไม่ต้องกลัวนะวาไปด้วยเขาบอก
ป้าจับป้าจับ อืม
ได้กี่ตัว
อืมนั่ง นั่ง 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 นั่ง